ช่วงของทุกทางออกวันนี้ครับไปดูปัญหาของชาวบ้านตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งเพาะเห็ดตับเต่าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับแต่ช่วงฤดูฝนได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยต้องสูญเสียรายได้ไปนับล้านบาททีเดียว
แค่น้ำท่วมคือสามสี่วันหรืออาทิตย์นึงเนี่ยผลผลิตมันก็เสียไปแล้วหนึ่งเดือน
ปีนี้มันจะมามาไวก็คือมันมาสูงอะพี่น้ำมันล้างก็คือไล่เห็ดคือท่วมเห็ดก็มีเสียหายบ้าง
อยากจะให้หน่วยงานนะคะเข้ามาช่วยเหลือเพื่อว่าเราอ่ะจะได้มีรายได้ทดแทนการปลูกเห็ดในช่วงที่น้ำหลากลงมาค่ะ
จากเหตุอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่อำเภอบางปะอินซึ่งเป็นแหล่งเพาะเห็ดตับเต่าใหญ่ที่สุดในเมืองไทยส่งผลให้เห็ดตับเต่าของชาวบ้านในพื้นที่ได้รับความเสียหายสูญเงินหลายสิบล้านบาทเห็ดตับเต่าในดงสโหนต้องหยุดชะงักการเติบโต
เห็ดเนี่ยมันมันเป็นเห็ดขึ้นตามธรรมชาติอยู่แล้วครับเราไม่ต้องปลูก ครับแต่มันขึ้นมาแล้วเรามีสิทธิ์ที่จะเก็บเชื้อดอกที่บาน มันเป็นสปอร์ของเห็ด เก็บดอกที่บานเนี่ยมาเพาะใส่ภาชนะที่ หมักเขาเรียกบ่อหมัก พอเห็นเห็ดเนี่ยเก็บขายได้ทุกคนก็มีป่าสโหนทั้งหมดเพราะเป็นมันเป็นสวนสวนป่าสโหนที่ริมคลองติดน้ำมันมันมันร้อนชื้นอยู่แล้ว ก็เห็ดก็ขึ้นกันทุกบ้านนะทุกทั้งตำบลเนี่ยมีมีสวนเห็ดหมดถ้าคนที่มีที่ติดน้ำนะอย่างบ้านผมเนี่ยมีที่ติดน้ำเยอะ ก็มีมีเห็ด ตลอด
เฉพาะส่วนของตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีชาวบ้านปลูกเห็ดตับเต่าจำนวนกว่า สองร้อยห้าสิบ รายมีพื้นที่เพาะเห็ดตับเต่าเกือบ สามร้อย ไร่ ขณะนี้หลายแปลงกำลังถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหายชาวบ้านวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้าช่วยเหลือพร้อมช่วยบริหารจัดการน้ำให้ชาวบ้านได้อย่างทันท่วงที
ถ้าเกิดว่าฤดูน้ำหลากมาค่ะช่วงประมาณ สิงหากันยาตุลาไปจนถึงพฤศจิกาค่ะอันนี้น้ำจะท่วมหลากตรงบริเวณนี้หมดเลยแล้วก็มันจะทำให้แปลงเห็ดตับเต่าของเราค่ะที่ปลูกไว้ก็ได้รับผลกระทบเสียหายค่ะแล้วก็น้ำอาจจะมาแบบนี้ทุกปีเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่รองรับน้ำค่ะน้ำเหนือไหลหลากลงมาก็จะมารวมบริเวณนี้ค่ะก็คือจะได้รับผลกระทบทุกปีเลยค่ะอยากจะให้หน่วยงานนะคะเข้ามาช่วยเหลือ หรือว่าให้ให้ทำเป็นอาชีพเสริมหรือว่ามีสิ่งอื่นมาทดแทนในอาชีพหลักของเราค่ะ เพื่อว่าเราจะได้มีรายได้ทดแทนการปลูกเห็ดในช่วงที่น้ำหลากลงมาค่ะ
ปีนี้มันจะมามาไวก็คือมันมาสูงอะพี่น้ำมันล้างก็คือไล่เห็ดคือท่วมเห็ดก็มีเสียหายบ้างเราไม่สามารถรู้ได้ว่ามันจะท่วมมาตอนไหนเพราะบางทีอย่างที่หนูบอกมันจะมาเร็วมาช้าใช่ไหมคะสมมติถ้าเราคิดว่ามันจะมาไวอย่างเงี้ยพี่อันไหนที่เป็นรูปต่ำเราสามารถเก็บเกี่ยวได้ก่อน ซึ่งมันจะอาจยังเก็บไม่ได้หรอกพี่ก็คือมันทำท่าจะตูมอยู่ แต่ถ้าอันไหนเหมือนกับว่า ตูมอยู่ยังไม่สามารถเก็บได้พี่แล้วเราต้องมารีบเก็บอ่ะมันก็จะสูญเสียน้ำหนักที่ว่าเราจะต้องได้เพิ่มจากจุดจุดนั้น ใช่จากเหมือนกับว่าเพิ่งตูมเพิ่งขึ้นอ่ะพี่ดอกกำลังเล็กๆอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าน้ำไม่ท่วมน้ำหนักมันก็จะเพิ่มขึ้นเราก็จะได้กิโลเพิ่มขึ้นถูกไหมคะแต่เนี้ยพอมาน้ำไล่เสร็จปุ๊บมันเราต้องจำใจรีบเก็บละ
ถ้าเกิดรัฐบาลลงมาดูแลแก้ไขหนึ่ง มีกองทุนมารับซื้อเลยยิ่งดี นะ แบบลงผลไม้เนี่ยมีมีตั้งเป็น สหกรณ์แบบสวนเงาะสวนทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยถ้ารัฐบาลหรือว่า อ่าพวก องค์การบริหารส่วนตำบลเข้ามาช่วยหรือว่าอะไรเงี้ยหรือไม่ช่วยก็คือ อยากให้ควบคุมระดับน้ำ คือโทรไปปั๊บนี่ต้องให้ช่วยเหลือทันทีเพราะสวนเห็ดเจ้าของสวนนี่เขารู้ดีว่าน้ำจะท่วมเห็ดเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาจ่อเลยนะ บางคนเขามีอาชีพเดียวอ่ะ เขาคอยดูเลยเอ้ยน้ำจะท่วมแล้วทำไงกันวะเนี่ยก็เขาก็โทรมาหาผมเนี่ยผมเป็นคนรับซื้อผมก็โทรไปบอกประตูแต่ประตูน้ำนายประตูคนนี้ผู้ผู้ผู้บริหารจัดการน้ำคนนี้นะ แกเป็นคนดี แกก็เลยทำตามที่เรา ร้องขอ
มูลค่าทางเศรษฐกิจของการเพาะเห็ดตับเต่าของชาวบ้านตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอินมีมูลค่าสูงหลายสิบล้านบาทแต่กลับต้องพลาดโอกาสอย่างน่าเสียดายหากปัญหาได้รับการเยียวยาแก้ไขชาวบ้านยิ้มได้ความทุกข์คงได้คลี่คลายสามารถทำงานสร้างอาชีพได้อย่างยั่งยืน